งับ
จ้าเอ๋ โอ้โห วันนี้นอนในบ้านนุ่มหมอ หนาวแล้วใช่ไหม ตอนเช้าวันนี้มีหมอกลง
ได้
ตื่นเช้ามาคอนเฟกอยู่นี่เลย
อีอี ก็ในนี้มันอุ่นนี่นา
นอนเลย นอนอยู่ในนี้นะ เป็นไงมั่ง รีวิวบ้านหน่อยสิ
งุ้งงี้
นี่นะคะก็คือบ้านนุ่มที่พี่หญิงซื้อมาให้ Conflake เขาได้นอนนะ ข้างในก็จะมีเบาะนุ่มๆด้วยนะคะ ผ้านี้ก็คือสามารถซักได้นะคะ
เอาเฟกพูด
เบาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สามารถถอดซักได้ด้วย ส่วนด้านในบ้านนะ มันก็จะนุ่มๆนะ อันนี้คือฝีมือเฟกเองนะ เฟกก็เทะเล่นเนี่ยแหละ
เวลาเราเข้ามานอนมันก็จะน่ารักอย่างนี้อย่างนี้ไง เฟกเก่งไหมล่ะ
โอเค